นะ อะไร อะไร อะไรอ่ะ
เอาดิ
เอา เอา เอา
ยกกระทะดิ
เสร็จแล้วคือโยนข้ามหัวเลยนะ
โยนข้ามหัว
ใครจะรับก็รับ ลืมดูเลยตอนปรุงเลย โอ้โห มันจะกินหมดเหรอเนี่ย เป็นกะมังกะมัง มันจะกินหมดเหรอ
Wow.
โอ้โห นี่มันเอาไปทำโรงทานได้เลยนะ นะ เอาไปทำโรงทานได้เลยนะกะมังเนี่ย
เอาดิ ไปไหน
ปลาทอดพี่น้อง
ชุดละ 40 จ้า เมี่ยงปลา
เดี๋ยวจะดูตอนไฟลุก ซอสอะไร
เออ อ่ำเดินไปเอาให้หน่อย
ตรงไหน เดี๋ยว เอาแล้ว ปรุงแล้ว กำลังปรุงพี่น้องเว้ย เอาละ แม่ค้าขายแกง จัดการเองเลย กระทะน้อยหน่อย แต่กะมังผักบุ้งกะมังบักใหญ่ บ่มันสิใส่กันได้บ่ เอา
แล้วเบียร์ซ้อนถาดมาตั้งสองถาดไปเลย
พวกเรานี่
แล้วมันจะไม่ล้นกระทะเหรอ
เดี๋ยวมันก็ยุบ
จะยุบทันไหมล่ะ <laughs> กระทะใคร กระทะป้าเชล อ๋อ กระทะจีนัน เอาลองดู เอาลองดู ลองดู
ไม่ร้อน
เอาจะได้นั้นดิ
จั่ว เองไงกระทะมันน้อย
จวด
อ๋อ โอ้ เอาแบบนี้ กลัวไฟลุก โอ้โห ล้นกระทะครับ
โอ้ย
ทำไมไม่เอาใส่ไฟอ่ะ
แล้วจะคนยังไงครับทีนี้
เดี๋ยวก็ยุบ
ปล่อยให้มันยุบก่อน
อ๋อ นี่มันเหมือนคนใส่หมวกไงนะ
ไม่เอาบาดที่เลย
คิดไว้ว่า
อะไร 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 อะไรอ่ะ
เอาดิ
เอา เอา เอา
ยกกระทะดิ
เสร็จแล้วคือโยนข้ามหัวเลยนะ
โยนข้ามหัว
ใครจะรับก็รับ เออ
ไม่รับ โอ้ หมาแดกไป
โอ้ เข้าท่า โอ้ ลีลาดีว่ะ โอ้ย ลีลาดีขนาด โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวยุ พูดใหม่ดิ เมื่อกี้พูดใหม่ดิ สั้นหรือยาว
ยาว
แบบ ยาว โพดโพ
ยาวโพดโพ เขาบอกว่า
อย่ามาว่ายาว พวกบอกเอายาวกว่านั้นอีก
ว้า ล้นกระทะ โอ้ย เอา ทั้งซ้อนทั้งซอยกัน เอา
คือบ่ลวกก่อนผัด มันจะบ่ได้มาผัด อ๋อ มันยุบอยู่
ยุบอยู่ ยุบอยู่ เอาซอยกัน ซอยกัน สามมือซอยกัน อ๋อ เโอ้ คืออยู่ คืออยู่ พุ้นน่ะ เหี่ยไปละเครื่อง โอ้ พุ้นน่ะ เอ้า ที่จริงใส่เป็นต้นเลยก็ได้นะ บ่ต้องตัด
บาดเดียวกูซื้อห่อกระด้งเด้อกระทะ
เอาซอยกันพุ้น
ไอ้หน้าหัวออก
แม่น ไอ้คนหนึ่งบ่ายได้ตาสามแม่ครัว
นะ สามแม่ครัวเลยเนาะ เข้าไปอีกคนนึง ที่นั่นเข้าไป จะได้เป็นสามคน
สุกแล้ว
นะ
สุกแล้ว โอเค
โอ้
ชิมก่อน
สุดยอดเลย กะละมังเต็มๆ กะละมังเต็มๆ ซอสไม่มีนะครับ ซอสไม่มี ดูดิเป็นยังไง ซอสไม่มี ดูดิเป็นยังไง ใช้ได้ไหม ใส่หัวคือ
ไม่รสชาติเลย
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
น้ำตาลไม่ได้ใส่เลย
ใส่แต่ไม่กล้าใส่เยอะ กลัวเขาบอกว่า
เอาเพิ่มเข้าไปอีก รสดีใส่เข้าไป เติมรสดีเข้าไป
โอเคอยู่ อร่อยอยู่
เออ โอเค
แล้วมันจะฟังคำไหนทีเนี้ย
เมื่อกี้อันแรกยังไม่ได้รสไง
ไม่ มันขาดหอยเฉย
ก็ใส่นี่
หอยถุงเบ้อเร่อไหมล่ะ
พอละ พอละ เดี๋ยวเข้า
อร่อยอยู่ มัน
เดี๋ยวเข้าท้องไป เดี๋ยวมันก็ไปรวมกัน โอเค
กระเด็นใส่
โอ้
ของใครเนี่ย
ทำเล่น ร้อน ร้อน ร้อน
กระทะเดียวผัดสามคนเลย